สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับจักรนะคะ จักรซิงเกอร์หัวดำนะคะ เป็นรุ่นเก่านะคะ เป็นจักรรุ่นอ่าเดิมๆเลยเนาะ เป็น อ่าหลังนี้ก็ใช้มาไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ปีนะคะเนาะ อ่าก็อาจจะเก่ากว่านั้นนะคะนะ เพราะว่ารุ่นนี้ไม่ค่อยมีแล้วเนาะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้กันเลยนะคะ ว่าใช้ยังไงเนาะ อ่า จักรตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าอ่าถ้าเราจะให้ดีนะคะ ต้องหยอดน้ำมันบ่อยๆนะคะเนาะ อ่า จากตัวสีดำนะคะ หัวเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นที่หมุนนะคะนะ หมุน แล้วก็ใส่สายพานตรงนี้นะคะ สายพานเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ เส้นสั้นๆนะคะ เพราะว่าเป็นจากมอเตอร์แล้วนะคะ เราใส่มอเตอร์ตรงนี้นะคะ สีดำๆนี่คือมอเตอร์เนาะ อ่า ตัวนี้ก็คือมอเตอร์ แต่อ่า เราไม่ใช่ อ่า ใช้เท้าเหยียบเฉยๆนะคะนะ เราเป็นสายพานเส้นเล็กเนาะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้มอเตอร์ก็จะใช้สายพานเส้นยาวๆนะคะ ใส่ข้างล่างเนาะ ส่วนตัวนี้ก็คือปลั๊กนะคะ ปลั๊กที่เราเสียบนะคะ ต่อจากตัวจักรนะคะนะ แล้วก็ไปเสียบกับปลั๊กไฟเนาะ เราจะใช้ไฟฟ้านะคะ แล้วก็เหยียบมอเตอร์นะคะสำหรับจักรตัวนี้นะคะ ที่เหยียบเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะนะ ตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็เอาไว้ใต้ที่จักรเนาะ แล้วก็เหยียบนะคะ เพราะว่าสายไฟเขาจะต่อเชื่อมมาหากันนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็มาดูข้างบนนะคะนะ ตัวนี้นะคะ เป็นอ่าเป็นเสาขึ้นมาเป็นที่ใส่ด้ายนะคะเนาะ อ่าเราก็จะใส่ด้ายแล้วก็จะเวลาเราใส่ด้ายเราต้องผ่านตรงนี้ด้วยนะคะ ผ่านตรงช่องนี้ลงมานะคะ มาถึงตรงช่องอ่าที่เป็นตัวนี้นะคะ จะมีเกลียวน็อตอยู่เนาะ ไว้ขันสำหรับอ่าให้ด้ายตึงหรือว่าด้ายหย่อนนะคะนะ อ่าจะประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าข้างบนพอดี ข้างล่างพอดี เวลาเย็บออกมาก็จะสวยนะคะ เราจะปรับตัวนี้นะคะเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็พอใส่ตรงที่หนวดกุ้งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนวดกุ้งอยู่นะคะหนึ่งอันเนาะ อ่าเราก็ผ่านหนวดกุ้งแล้วก็ขึ้นมาในช่องข้างบนนะคะ อ่าจะเป็นประมาณนี้นะคะนะ ตรงนี้นะคะ หนวดกุ้งเนาะ อ่าพอสอดนะคะ สอดผ่านนะคะ ผ่านที่เกลียวตรงนี้เนาะ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เป็นอ่าเป็นแง่งออกมาอย่างนี้นะ เราก็สอดเข้าไปนะคะ อ่าสอดเข้าไปแล้วก็ผ่านขึ้นไปข้างบน แล้วก็มาลงตรงนี้อีกทีนึงนะคะนะ อ่าลงตรงนี้แล้วก็ใส่เข็มนะคะ ก็เป็นอันว่าเตรียมเย็บได้เลยนะคะ อ่าส่วนข้างล่างตรงนี้นะ ข้างในนี้ก็จะมีที่ใส่กะโหลกนะคะ อ่ากะโหลกเราก็จะใส่ขึ้นไปอย่างนี้นะคะ แง่งๆขึ้นมาข้างบนเนาะ อ่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับจักรหัวดำนะคะ พอใส่ด้ายนะคะเนาะก่อนที่เราจะเย็บเราก็จะนำหลอดด้ายหลอดเล็กมาเสียบไว้ตรงนี้นะคะ อ่าเสียบไว้ตรงนี้เนาะแล้วเราก็อ่าผ่านแง่งตรงนี้นะคะผ่านแง่งที่เมื่อกี้นะคะจะมีแง่งเล็กๆอยู่เนาะเราก็ผ่านนะคะใส่ด้ายต้องใส่ให้ถูกด้วยนะคะถ้าเราใส่ผิดเนาะจากอ่าเวลาเย็บเขาก็จะด้ายก็จะกระโดดนะคะ อ่าด้ายเขาจะกระโดดเนาะเราก็ผ่านช่องตรงนี้แล้วก็ลงมาที่เกลียวนะคะ อ่าลงมาที่เกลียวเนาะ ต้องใส่ให้ได้ให้ถูกด้วยนะคะทุกคนเนาะผ่านช่องนี้นะคะแล้วก็ผ่านตรงเกลียวตรงนี้นะคะเกลียวที่เราจะปรับได้นะคะนะอ่าผ่านเข้ามานะคะแล้วจากนั้นก็ใส่เข้าไปในช่องตรงนี้เลยนะคะ อ่าเขาจะมีช่องเนาะ อ่ามีอ่ามีเป็นแง่งๆนะคะอยู่ตรงนี้นะคะเป็นแง่งเหล็กเล็กๆนะคะเนาะเป็นลวดนะคะ อ่าเราก็ผ่านตรงนี้นะคะเสร็จแล้วก็อ่ายกขึ้นข้างบนนะคะนะ อ่าสอดรูก่อนนะคะสอดรูแล้วก็ลงไปนะคะ อ่าไป เกี่ยวเกี่ยวกับตรงนี้นะคะเนาะเป็นแง่งเล็กๆนะคะนะจากนั้นก็เอ่อใส่เข็มได้เลยนะคะ พอใส่เข็มเรียบร้อยนะคะก็พร้อมที่จะเย็บเลยเนาะ อ่าส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นกะโหลกนะคะนะกะโหลกนะคะเราก็นำกระสวยใส่เข้าไปในกะโหลกเนาะ เวลาใส่นะคะเราก็จะอ่าเอาด้ายนะคะสอดเข้าไปในช่องตรงนี้ด้วยนะคะนะ อ่าสอดเข้าไปให้ถูกวิธีด้วยนะคะเนาะ อ่าแล้วหลังจากนั้นก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ใส่ให้พอดีนะคะเขาจะมีลอกของเขาเนาะมีแง่งของเขานะคะเราก็ใส่ให้พอดีอ่าหลังจากนั้นก็ดึงนะคะใช้เข็มนะดึงด้ายออกขึ้นมานะคะ อ่าด้ายที่เราใส่ไว้เนาะ แล้วก็จับไอ จับให้หมุนลงไปนะคะหมุนแล้วก็อ่า เขาก็จะหนีบเอาเอาเส้นด้ายข้างล่างขึ้นมานะคะนะ อ่าหลังจากนั้นมาดูตรงนี้นะคะนะ อ่าตรงนี้นะคะคืออะไรนะคะสายพานนะคะเส้นเล็กเนาะ อ่าหลังจากนั้นมาดูตรงแง่งตรงนี้นะคะนี่คือปรับนะคะปรับให้ได้อ่าได้แบบทีหรือห่างนะคะตรงนี้เนาะ จะปรับแล้วก็ถอยหลังได้ด้วยนะคะ อ่าตรงนี้เนาะ เวลาเราจะเย็บนะคะเราก็ต้องอคอยปรับด้วยนะคะตรงนี้เนาะมันจะเป็นแป้นยก ยกอ่าตีนผีตัวนี้นะคะนะ ส่วนแป้นเหยียบนะคะนะตรงนี้นะคะเขาจะพ่วงกับอ่ามอเตอร์เนาะแป้นเหยียบนะคะเวลาเราใช้จักรเราก็จะใช้เหยียบที่แป้นตรงนี้นะคะเนาะ ส่วนตรงนี้ก็คือที่ใส่สายพานนะคะสำหรับคนที่เย็บจักรธรรมดานะคะเนาะ เย็บแบบเย็บเท้าถีบเอานะคะนะก็จะเป็นแบบนี้นะคะสายพานก็จะยาวๆนะคะใส่ตรงนี้เนาะ ค่ะหลังจากที่เรามาดูแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะทำการเย็บนะคะอ่าก่อนที่จะเย็บเราก็ต้องเปลี่ยนด้ายก่อนนะคะนะด้ายข้างบนนะคะอ่าก็ใส่เข้าไปเนาะให้ถูกวิธีนะคะนะ อ่าจากนั้นก็นำกระโหลกเข้าไปใส่ไว้ก่อนเลยนะคะสำหรับ ถ้าเราใส่ถูกนะคะ มันก็จะไม่มีปัญหาเนาะ อ่าเราหันหน้าออกนะคะ หันด้ายเส้นปลายด้ายออกนะคะนะ เสร็จแล้วนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ วิธีเย็บนะคะอ่าแล้วก็อ่าปรับนะคะ เราปรับได้ให้ข้างบนข้างล่างพอดีกันนะคะ งานออกมาก็จะสวยนะคะอ่าฝีเข็มฝีจักรนะคะ ก็จะสวยเนาะอ่าก็จะได้ประมาณนี้นะคะสำหรับ วิธีใช้จักรหัวดำนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ขอมานะคะอ่าก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะคะเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งดำด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ได้แล้วนะคะเนาะวิธีใช้จักรหัวดำนะคะ จากซิงเกอร์รุ่นเก่านะคะเนาะก็ไม่ค่อยมีใครใช้แล้วนะคะ ตอนนี้เนาะก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ